ข้อความที่ แปดสิบสาม การเปลี่ยนแปลง vs โลกแห่งความเป็นจริง นักวิทยาศาสตร์ของพวกคุณรู้แล้ว ว่าโลกที่พวกคุณรู้จักกันอยู่นี้ และโลกที่อยู่รอบๆตัวพวกคุณนี้ มีความผันผวนทางพลังงานอยู่เสมอ มันมีทางเลือกและโลกแห่งความเป็นจริงอยู่มากมาย ให้พวกคุณได้เลือกกัน แต่ละชั่วขณะของพวกคุณ วิชาควอนตัมฟิสิกส์ได้ทำให้พวกคุณมีความเข้าใจเกี่ยวกับโลกแห่งความเป็นจริงหลากมิติแล้ว เพราะวิชาควอนตัมฟิสิกส์ได้แสดงให้พวกคุณเห็นแล้วว่า พลังงานสามารถเป็นไปได้ทั้งอนุภาคและคลื่น ทุกๆความคิดของพวกคุณจะประทับตราพลังงานเอาไว้เสมอ ไม่ว่าพวกคุณจะคิดโดยรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม และแต่ละชั่วขณะก็คือชั่วขณะที่สดและใหม่เสมอ ซึ่งมันก็กำลังรอคอยให้พวกคุณสั่งการมันอยู่ ด้วยการประทับตา พลังงาน ความคิด และอารมณ์ ความรู้สึกของพวกเราเองลงไป แต่ว่ามนุษย์โลก มักจะยึดติดกับวิธีการมองชีวิตของตัวเองเสมอ และมักจะยึดติดกับผู้ที่พวกเขาคิดว่าพวกเขาเป็นเสมอ และก็จะยึดติดเกี่ยวกับเรื่องที่ว่าพวกเขาควรหรือไม่ควรจะทำอย่างไร หรือควรไม่ควรจะเป็นอย่างไรเสมอด้วย มนุษย์โลกส่วนใหญ่จะไม่ตระหนักรู้ว่าพวกเขากำลังพากันประทับตราพลังงานของตัวเองลงไปในโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเองอยู่ทุกชั่วขณะ และพวกเขาก็ยังถูกล็อกเอาไว้ให้อยู่แต่ในกรอบของความเชื่อที่ถูกปลูกฝังมาว่าโลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาต้องมีลักษณะอย่างนั้นหรืออย่างนี้เท่านั้นอีกด้วย เพราะฉะนั้นแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงของพวกเขาจึงมีลักษณะเป็นอย่างนั้นจริงๆ และเพราะฉะนั้นแล้ว พวกเขาจึงพากันสร้างแต่โลกแห่งความเป็นจริงแบบเดิมๆขึ้นมา ซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างนั้น การเข้าใจว่าสิ่งต่างๆ ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ตลอดเวลานั้น คือมายาการอย่างหนึ่ง เพราะว่าอันที่จริงแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณกำลังมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา การประทับตาพลังงาน ความคิด และอารมณ์ ความรู้สึก ลงไปในสนามพลังงานของโลกนี้ ถูกกระทำโดยชาวโลกทุกๆคน ทั้งในระดับบุคคล และในระดับจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก เพราะฉะนั้นแล้ว ภายในสนามพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก จึงเต็มไปด้วยความเชื่อต่างๆ และความคิดต่างๆ ที่ถูกปลูกฝังมาให้เชื่ออย่างเหนียวแน่น เพราะว่า ความเชื่อเหล่านี้ และแนวความคิดเหล่านี้ กำลังถูกประทับตราลงไป ในโฮโลเกมนี้ หรือแมทริกซ์นี้ หรือสนามพลังงานนี้ อยู่ทุกชั่วขณะนั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้ว โลกแห่งความเป็นจริงที่พวกคุณ กำลังเล่นกันอยู่นี้ จึงยังคงมีลักษณะเหมือนเดิม อยู่อย่างนั้นตลอดเวลา เพราะว่าภายในความเหมือนเดิมที่ว่านี้ มันทำให้พวกคุณ รู้สึกสะดวกสบายนั่นเอง และภายในความเชื่อ ที่เหมือนเดิมดังกล่าวนี้ มันทำให้พวกคุณ รู้สึกสะดวกสบาย เพราะว่าความเชื่อแบบกลุ่ม และความเชื่อร่วมกัน ของคนทั้งโลกดังกล่าวนี้ มันทำให้พวกคุณรู้สึกสะดวกสบายนั่นเอง นี่แหละ คือส่วนหนึ่งของความผิดเพี้ยน ที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้แหละ ดังนั้น พวกคุณ จึงพากันต่อต้านการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามันน่ากลัวสำหรับพวกคุณ เพราะฉะนั้น มนุษย์โลกแต่ละคน จึงเลือกที่จะยึดติดอยู่กับสถานการณ์ต่างๆที่ไม่เป็นประโยชน์เอาซะเลย หรือแม้แต่ เลือกที่จะยึดติดอยู่กับสถานการณ์ที่สร้างความเจ็บปวดให้กับตัวเองซะด้วยซ้ำไป เพียงเพราะว่า พวกเขากลัวการเปลี่ยนแปลงเท่านั้นเอง ส่วนในระดับของจิตสำนึกมวลรวม ของคนทั้งโลกนั้น ก็มีพฤติกรรมคล้ายๆกันนี้ ด้วยเช่นเดียวกัน ในตอนนี้สังคมมนุษย์เริ่มมองเห็น และเริ่มรู้สึกถึงความผิดเพี้ยนดังกล่าวนี้ และสังคมมนุษย์ก็กำลังถูกท้าทาย ให้ทำการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติสัมปชัญญะอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อพวกเขา เริ่มอิ่มตัว กับเหตุผล ที่จะต้องไปกลัวการเปลี่ยนแปลงเหล่านั้นแล้ว มนุษย์โลกแต่ละคนกำลังเติมพลังงานแห่งความกลัว และความรู้สึกไม่ปลอดภัยของตัวเอง เข้าไปในสนามพลังงานของคนทั้งโลกอยู่ แล้วเจ้าความรู้สึกกลัว และความรู้สึกไม่ปลอดภัยนี้แหละ และความเชื่อทั้งหลาย และรวมถึงความเชื่อทั้งหลาย ของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลกนี้แหละ ก็จะไปทำให้โลกแห่งความเป็นจริงที่ผิดเพี้ยนนี้ ยังคงผิดเพี้ยนอยู่ต่อไป ในทุกชั่วขณะที่เกิดขึ้นมาใหม่ ในตอนนี้มีชาวโลกจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆแล้ว ที่รู้ว่าการประทับตราพลังงานของโลกแห่งความเป็นจริง แบบใหม่ ลงไปในแต่ละชั่วขณะ แห่งปัจจุบันขณะนั้น คือของขวัญอันล้ำค่าอย่างหนึ่ง และพวกเขาก็กำลังตื่นขึ้น มาสู่ความเป็นจริงแล้วว่า พวกเขาเป็นอะไรที่มากกว่าที่พวกเขาเคยคิดว่าตัวเองเป็นซะอีก เพราะว่าที่แท้จริงแล้ว พวกเขาคือรูปธรรมชีวิตหลากมิติ และพวกเขาก็รู้แล้วว่า โลกแห่งความเป็นจริงแห่งนี้นั้น แท้ที่จริงแล้วก็คือความคิด ความคิดหนึ่งเท่านั้นเอง หรือคืออนุภาคอนุภาคหนึ่ง หรือคือคลื่นคลื่นหนึ่ง เท่านั้นเอง รูปธรรมชีวิตเหล่านี้กำลังเริ่มต้น ขี่พลังงานด้วยวิธีการใหม่ๆ แล้วพวกเขากำลังเริ่มต้น ปั้นแต่งและแกะสลักพลังงานของตัวเอง ด้วยวิธีการใหม่ๆอยู่ ดังนั้น พวกเขาจึงกำลังประทับตาพลังงานของตัวเอง ลงไปในโลกแห่งความเป็นจริงของตัวเอง ด้วยจิตสำนึก ความตระหนักรู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักที่มากขึ้นอยู่ ด้วยรักจาก The Team Morning Message